ป๊กผลิตโชค
คุณเป๊กผลิตโชคก็ท่ามกลางนะครับ
เมื่อวานหูจะแตกค่ะ
เสียงเนี่ยผมว่า หูแตกนะฮะ
คุณหลวงคุณหลวงผลิตคะคุณพี่มีความเห็นว่านะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลมาด้วยค่ะ
อืม
แก้วหูร้าวค่ะ
หูจานดูสิผมดูป้ายไฟข้างบนร้าวกันไปหมดเลย
เมื่อวานแก้วหูอีฉันร้าวค่ะ เพราะว่าเสียงกรี๊ดเกินไปไหมคะ
เออเห็นไหมล่ะผลิตโชคเขาก็มาเต็มแฟนคลับคุณหลวงอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับเรา
ความรู้สึกของคนที่ได้
ค่ะ
เอาบางส่วนแล้วกันนะบางส่วนก็แล้วกันเชิญครับ
รางวัลนะ จ้ะ ร้องไห้เลยเหรอ
อืม
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดในชีวิตค่ะ อาชีพศิลปินนักแสดงนะคะ เราเป็นอาชีพที่มีความหมายมาก เพราะว่า เราทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ในการสื่อสารในการ บอกต่อเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ให้กับประชาชนและทุกคนที่ดูทีวี ตั้งแต่วันแรกที่ได้ทำงานจึงตั้งมั่นที่สุดว่า จะรับผิดชอบอาชีพนี้อย่างจริงจังอย่างตั้งใจ เหมือนที่เรามีพระองค์ท่านนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบในการทำความดี ในการให้ในการเสียสละ เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน เป็นบุญอย่างที่สุดสำหรับแพนเองและครอบครัวค่ะ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะฮะในการทำงาน ยี่สิบ กว่าปีนะฮะ ไม่เคยได้รับรางวัลอะไรเลยครับนั่งดูการประกาศรางวัลอะไรอยู่ที่บ้าน ถ้าเราไปเราจะพูดอะไรดี พยายามเคยเตรียมนะครับ นั่งอยู่แล้วเราจะบอกว่า ถ้าเป็น อัวอัวจะพูดแบบนี้ ฉันรักทุกคน
เอ่อตั้งแต่อยู่วงการมานะคะก็เกือบสามสิบปีแล้วน้องๆพี่ออฟนิดเดียวนะคะเล่นละครมาไม่รู้กี่เรื่องไม่เคยได้รางวัลเลย พอมีลูกโตหน่อยได้รางวัล ก็เป็นรางวัลที่ หมูคิดว่าหมูน่าจะภูมิใจมากกว่าการได้รางวัลเป็นนักแสดงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคนถามหมูเยอะมากเลยนะคะในการ ถามคำถามว่าเลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหม ก็เป็นคำตอบที่หมูตอบกับทุกคนมานานมากแล้วว่า อาชีพแม่ไม่ว่าจะเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเลี้ยงคู่เป็นอาชีพที่ เหนื่อยเหมือนกันหมดทุกคน
คำว่าครอบครัวเนี่ยความจริงในบ้านเราถ้าเรามีแค่ความสุขแล้วก็มีคนที่คอยให้กำลังใจเราเพราะมันเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่มาก ผมก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็ดีที่สุด
แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังไม่ลืมว่ามีนักร้องที่ชื่อผลิตโชคอยู่ด้วย ขอบคุณ Nine Entertain Award นะครับ เอ่อแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณที่นึกถึงผลิตผลิตโชคตลอดเวลาเลยนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณ พี เอฟ ซี ด้วยครับ ถ้าเกิดผมไม่มีพวกคุณเนี่ยผมก็คงไม่ได้มาถึงขนาดนี้แล้วครับ ก็ได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับ ก็สัญญากับทุกคนว่าเดี๋ยวจะตั้งใจทำงานนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นสามีที่ดีด้วยครับ
แหมสนั่น
นะ อยากจะบอกคุณผู้ชมจังเลยอะค่ะ สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Facebook และ YouTube ของ Nine Entertain คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า
โอ้แป๊บเดียวคนดูเยอะมากแล้วเนี่ย
ตอนนี้คนเข้าไปดูกันเยอะแยะ เพราะว่างานของเราเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้พูดจากหัวใจค่ะ
โชว์เด็ด
เมื่อวานนี้เราเตรียมการถ่ายทอดไว้ สาม ชั่วโมง แต่ปรากฏว่าแต่ละท่านพูดกันซาบซึ้งไม่สมควรจะตัด ยืดกันเป็นเกือบ สี่ ชั่วโมง และสุดท้ายแล้วเมื่อวานตัดของคุณหลวงออกนิดนึง
แหม
คุณหลวงพูดสั้นหน่อยเพราะเวลามันเลยเถิดไปเยอะมากแล้วนะคะ
ค่ะ นะ
ไปหลังเที่ยงคืน
อ่ะ
แต่ก็ต้องขอขอบคุณดูย้อนหลังได้
ครับอีกเรื่อง